สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง m s a Channel Android ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันนะครับ เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของมือถือรุ่นที่มีการลดราคาพิเศษ จะเป็นมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นนะครับ อยากจะซื้อมือถือ Android รุ่นไหนแล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับมือถือ Android ทุกรุ่นมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำมือถือ Android รุ่นต่างๆนะครับทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาของมือถือ ซึ่งก็จะเป็นแบรนด์ Samsung นะครับมือถือรุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากๆ ราคาอยู่ในเลทประมาณ 4,000 ถึง 5,000 บาทเท่านั้น ซึ่งก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่น่าสนใจใครที่มีงบไม่เกิน 5,000 บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูสเปคดูราคาของรุ่นนี้กันว่าน่าซื้อไหม แต่โดยส่วนตัวนะครับก็อยากจะแนะนำให้ลองสั่งมาใช้งานกันนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าถ้าเทียบกับราคาแล้วค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับ ในเรื่องของสเปคนั้น Samsung Galaxy A05s รุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอ 6.7 นิ้วนะครับ ก็ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับ จอภาพจะเป็นจอแบบ TFT LCD 24 บิต ความละเอียดเป็นแบบ Full HD Plus กล้องหลังให้มา 3 ตัวนะครับ เป็นดีไซน์ใหม่ล่าสุดด้วย ความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าก็ให้ความละเอียดมา 13 ล้านพิกเซล ชิปการประมวลผลเป็นชิป Qualcomm Snapdragon 6804G Octa Core ความเร็ว 2.4 GHz Android เป็นเวอร์ชัน13 นะครับ ครอบทับด้วย One UI เวอร์ชัน5.1 หน่วยความจำสำหรับแรมให้มาถึง6 GB นะครับ ROM หรือว่าความจุก็ให้มา 128 GB แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ รองรับการชาร์จไฟได้ 25 วัตต์ รุ่นนี้เปิดตัวครั้งแรกในช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับสำหรับสีตอนนี้มีให้เลือก 2 สีก็คือสีดำแล้วก็สีเงินนะครับ นี่เป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของ Samsung Galaxy A05s รุ่นนี้ ส่วนในเรื่องของราคานะครับก็จะมีมาให้ดูทั้ง 2 แบบเลยนะครับ ทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ตเดี๋ยวเราไปดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A05s อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 10 กรกฎาคมปี 2024 มีราคาจากหลายร้านเหมือนเดิมนะครับมาให้เราได้เลือกซื้อกัน เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับนี่เลยนะครับร้านแรกที่ผมนำมาให้ดูเป็นร้านที่มีราคาพิเศษ มีการจัดโปรอยู่ตอนนี้เลยนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A05s RAM 6 ROM 128 GB ขายโดยทาง Lazada เองนะครับเป็นร้าน Last Mobile เพราะฉะนั้นถ้าเราสั่งซื้อมั่นใจได้เลยนะครับว่าได้เป็นของแท้อย่างแน่นอน ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung จากราคาปกติ 5,999 ลดราคาเหลือเพียง 4,490 บาทเท่านั้น ยังไม่หมดนะครับ ยังมีส่วนลดแจกเพิ่มให้อีกด้วย ถ้าอยากจะได้ส่วนลดแล้วก็ได้ราคาพิเศษแบบนี้กดเข้าไปที่ลิงก์ของ Lazada ได้เลยนะครับ ซึ่งวิธีการจ่ายเงินนะครับ เราก็เลือกได้เลยว่าเราจะจ่ายแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางนะครับ ท่านที่มีบัตรเครดิตก็สามารถจ่ายผ่านบัตรเครดิตได้ รวมถึงคนที่อยากจะผ่อนเขาก็ให้ผ่อนนะครับ ในขั้นตอนการจ่ายเงิน เราเลือกสีเลือกความจุแล้วนะครับ เราก็ไปเลือกเลยว่าเราจะผ่อนแบบไหนผ่อนกี่เดือนนะครับ ผ่อนได้สูงสุด 3 เดือนนะครับ ซึ่งก็จะผ่อนเดือนละประมาณ 1,496 บาทต่อเดือนเท่านั้น สินค้าเป็นของแท้ 100% นะครับ เปลี่ยนคืนได้ด้วยภายใน 30 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 นะครับสำหรับร้านนี้ Samsung Galaxy A05s นะครับ แรม 6 ROM 128 GB รุ่นนี้ขนาดหน้าจอ 6.7 นิ้ว ตัวเครื่องรับประกันศูนย์ซัมซุงนะครับ แล้วก็ผ่อน 0% ได้ด้วย จัดส่งให้ฟรีนะครับ จากราคาปกติ 5,999 ลดราคาเหลือ 4,214 บาทเท่านั้น สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายนะครับ ร้านนี้เป็นร้านจากทาง Samsung Official โดยตรงสำหรับ Galaxy A05s นะครับ ราคาจะสูงหน่อยนะครับ เป็นรุ่นแรม 6 ROM 128 GB จากราคาปกติ 5,999 ลดราคาเหลือ 4,999 บาทนะครับ แต่ว่าก็จะมีคูปองส่วนลดแจกเพิ่มให้ด้วย วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เหมือนกันนะครับ อยากจะผ่อนได้สูงสุด 3 เดือน มีให้เลือก 2 สี สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A05s จากทางด้านแอป Lazada นะครับนำมาให้ดูกัน 3 ร้านชอบร้านไหนที่สุด ส่วนลดร้านไหนเยอะที่สุดกดเข้าไปดูกันก่อนนะครับ ถ้าเราสนใจค่อยทำการสั่งซื้อ ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A05s ร้านแรกที่เลือกมาให้ดูนะครับก็จะเป็นร้านนี้มีขายทั้งรุ่น A05 ธรรมดาแล้วก็ A05s แรม 6 ROM 128 นะครับรุ่นนี้หน้าจอ 6.7 นิ้ว ตัวเครื่องเป็นเครื่องศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung ราคาเริ่มต้นที่ 3,648 บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินก็เหมือนกันสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยอยากจะผ่อนได้แล้วก็จัดส่งให้ฟรีสำหรับสีมีครบทุกสีนะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ 1 ปี อีกร้านหนึ่งจากแอป Shopee นะครับ Samsung Galaxy A05s ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung นะครับราคาเริ่มต้นที่ 3,690 บาทเท่านั้น มีโค้ดส่วนลดจากร้านเพิ่มให้ด้วยนะครับวิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยอยากจะผ่อนได้จัดส่งให้ฟรีนะครับสำหรับสีมีครบทุกสี สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ 1 ปี นี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดจากทางด้านแอป Shopee นะครับสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A05s ชอบร้านไหนก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับจากทั้ง 3 ค่ายมือถือมาดูราคากันว่า ค่ายมือถือค่ายไหนที่ลดราคาให้เยอะที่สุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A05s ในเดือนกรกฎาคมเดือนใหม่แบบนี้นะครับเราไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกกันเลยนะครับซึ่งก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับ Samsung Galaxy A05s ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้นเพียง 2,099 บาทเท่านั้น มีให้เลือก 2 สีก็คือสีเงินแล้วก็สีดำโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีหลายแบบให้เลือกนะครับมาเริ่มต้นดูกันที่โปรแรกก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True Move H ซื้อได้ที่ราคา 2,499 บาทนะครับเมื่อท่านมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 699 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าโปร 499 ราคา 3,199 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนทั้ง 2 โปร ลูกค้าใหม่ซื้อได้ที่ราคา 2,499 เหมือนกันเมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 699 นะครับแต่ว่าโปรนี้มีค่าเน็ตล่วงหน้า 749 บาทโปร 499 ซื้อได้ที่ราคา 3,199 ค่าเน็ตล่วงหน้า 535 บาทสัญญา 12 เดือนนะครับโปร 699 อีกโปรหนึ่งโปรนี้สัญญา 6 เดือนนะครับซื้อได้ที่ราคา 3,749 ค่าเน็ตล่วงหน้า 321 บาทเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา 2,099 บาทเท่านั้นนะครับก็น่าสนใจมากๆสำหรับโปรนี้ย้ายค่ายออนไลน์ซื้อได้ที่ราคา 2,499 เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 699 นะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 749 บาทโปร 699 อีกโปรหนึ่งราคา 2,499 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าโปร 499 ซื้อได้ที่ราคา 3,199 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าทั้ง 3 โปรสัญญา 12 เดือนย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ซื้อได้ที่ราคา 2,099 บาทนะครับเมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 799 บาทเท่านั้นราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 4,999 บาทนี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A05s จากทางด้านค่าย True นะครับเริ่มต้นที่ประมาณ 2,099 บาทเท่านั้นถ้าใดที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขาดูต่อกันที่ค่ายที่ 2สำหรับการซื้อพร้อมโปรนะครับก็จะเป็นของค่าย ais Samsung Galaxy A05s RAM 6 ROM 128 GB เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung ลูกค้าที่เปิดเบอร์ใหม่นะครับซื้อได้ที่ราคา 2,099 บาทย้ายค่ายลดอีก 1,000 นะครับเหลือ 1,099 บาทเท่านั้นมีให้เลือก 2 สีนะครับก็คือสีดำแล้วก็สีเงินวิธีการสั่งซื้อเราสามารถเข้าไปสั่งซื้อหรือว่าดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ ais นะครับแต่ว่าถ้าไม่อยากจะสั่งออนไลน์อยากจะไปซื้อด้วยตัวเองนะครับก็ไปได้เลยที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขาปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ Samsung Galaxy A05s ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 2,499 บาทนะครับเมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 699 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 700 โปร 499 ซื้อได้ที่ราคา 1,199 ค่าเน็ตล่วงหน้า 500 นะครับ ราคานี้เป็นโปรสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่ เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน แล้วก็ลูกค้า dtac ที่มีอายุการใช้งาน 3 เดือนขึ้นไป ส่วนถ้าท่านเป็นลูกค้า dtac มีอายุการใช้งาน 12 เดือนขึ้นไป ซื้อได้ราคาเท่ากัน แต่ว่าไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ ซึ่งรุ่นนี้เครื่องจะถูกล็อกหากว่าเราค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขาติดต่อกันเกิน 2 รอบบิล ท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ dtac ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดสำหรับเดือนกรกฎาคมนะครับ ใครที่อยากจะซื้อ Samsung Galaxy A05s นะครับ สามารถนำข้อมูลของราคานำข้อมูลของโปรโมชั่นไปเปรียบเทียบเพื่อที่จะตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับ อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปร ลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee กดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ